สวัสดีครับผม อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ ชาแนล นะครับผม วันนี้ก็ เอา Wizard มารีวิวครับผม Wizard Awaken นะครับผม ก็เล่นมา 3-4 วันเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในช่วงคลาสแรกก่อน Awake เนี่ย Wizard เนี่ย สำหรับผมเนี่ยผมใช้ skill อะไรบ้างเก็บเลเวล โอเค เรามา ดูกันเลยครับผม ในช่วงคลาสแรกเนี่ย skill สำหรับ Wizard เนี่ย ไม่มีอะไรมากครับผม ก็คือ อัพท่านี้ครับท่าไฟใหญ่เนี่ย อัพให้เต็มส่วนท่านี้ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้ครับผม ผมแค่เอามาเพื่อยิงให้มอนล้มพอมอนล้มเสร็จแล้วก็ลงท่านี้ หรือ จะใช้ ท่านี้ก็ควรจะอัพนะครับเป็นท่า teleport แล้วก็อีก combo หนึ่งก็คือเป็นสายฟ้าครับผม เดี๋ยวเลื่อนให้ดูครับนี่ เป็นสายฟ้า2ชุดนี้ครับนี่ ก็คือการกด shift อันนี้จะเป็นกด shift คลิกซ้าย แล้วก็จะมีกดถอยหลัง F ครับ แล้วก็กดคลิกขวาค้างมันจะผ่าสายฟ้าลงมา ดูนะครับมันจะมีท่านี้ ชาร์จเสร็จปุ๊บปึ้งปาลงไป พอชาร์จ เอาใหม่ครับผม ชาร์จท่านี้เสร็จปุ๊บพอปาไปเสร็จปุ๊บกดท่านี้ต่อครับผม นี่จะเป็นท่าใหญ่ของสายไฟเฮ้ยผมลืมเดี๋ยวผมเอานั่นขึ้นมาให้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราระหว่างรอ cooldown เราข้ามไปเล่นสายฟ้าก่อนแล้วกันนะครับผม skill ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนผมก็อัพประมาณนี้ครับ skill ของคลาสแรกนะ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษแล้วก็มี skill นี้ครับ skill นี้ก็ควรจะอัพให้เต็มไปเลยนะครับตอนแรกที่เราเล่นน่ะเพราะว่า เวลากด E มันก็จะ heal ทั้งเลือดทั้ง mana สักครู่นะครับ โอเค สำหรับท่านี้กด E ปุ๊บมันจะ heal ทั้งเลือดทั้ง mana ประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมากมายแต่ท่าที่เพิ่มแรงๆจริงๆอ่ะ ก็คือกด Shift E ครับผมคือท่านี้ มันจะเพิ่มทั้งหมด3ครั้ง ผมทำไงดี เดี๋ยวผมจะ ใช้ skill ไปให้หมดก่อนแล้วกันนะ โอเค ถ้าสมมติว่าผมกด E มันจะเพิ่มทั้งเลือดทั้ง mana นะแต่ว่าเลือดผมเต็มอยู่กด E ปุ๊บ เนี่ยมันจะขึ้นประมาณนี้ครับ แต่ถ้าสมมุติว่ากด Shift E มันจะ heal 3 ครั้ง 1 2 3 เห็นป่ะครับ ก็จะเป็น2ท่านี้ในคลาสแรกที่ใช้เติมเลือดเติม mana แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งครับกด Shift คลิกซ้าย กด Shift คลิกซ้ายท่านี้ครับนี่ท่านี้ก็ใช้บ่อยครับผม มันจะดูด mana เร็วมากครับผม กด Shift คลิกซ้ายนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในช่วงแรกอ่ะผมเก็บเลเวลยังไงนะ ก็ใช้ท่านี้ไปครับผม เนี่ยครับส่วนใหญ่จะเป็น Shift คลิกซ้ายครับผม ถอยหลัง F ปุ๊บพอมันชูคาถาขึ้นกดคลิกขวาปึ้งมันก็จะผ่าลงมา แล้วก็ Shift คลิกซ้ายครับ เอ้ย Shift คลิกขวาครับผม เป็นอะไรที่น่าเบื่อหน่อยๆครับผม เนี่ยครับ Shift คลิกขวา ช็อตค้างไว้ไปเรื่อยครับผม เนี่ยครับ Shift คลิกขวา พอ mana จะหมดปั๊บกด Shift คลิกซ้ายจะดูด mana พอดูด mana เสร็จปุ๊บกดถอยหลัง F แล้วก็คลิกขวา ปึ้งมันก็จะผ่าลงมา แล้วก็มีท่าอีกท่าหนึ่งถอยหลังคลิกซ้ายแล้วก็ตามด้วยถอยหลังคลิกซ้ายคลิกขวาครับผม จะเป็นท่าไฟใหญ่กับไฟเล็ก ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ Shift คลิกขวาใช้อยู่แค่นี้แหละครับผม บอกเลยว่าตอนยังไม่ awake นี่ มัน ลำบากอยู่ครับเก็บลำบากครับผม แต่ถ้า awake แล้วเนี่ย แรงมากครับบอกเลย ถอยหลัง F พอชูคาถาขึ้นคลิกขวาปึ้ง แค่นี้ แล้วก็ถ้าเราอยากจะยิงให้มันล้มก็กดถอยหลัง F ปึ๊บแล้วก็ถอยหลัง แต่ว่าไอ้ถ้าไฟใหญ่อะครับมันจะกด Shift คลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกันเนี่ยมัน cooldown นาน แล้วก็ถอยหลัง F คลิกขวาปึ้ง โอเคแล้วเราก็เติม mana เติม mana กด Shift คลิกซ้าย ถ้าเราจะฮิวเลือดกด E ครั้งหนึ่งก็ได้จะกด Shift E ก็ได้ Shift E จะฮิว3ครั้งครับ เนี่ย ก็อาชีพนี้ไม่ต้องพกยา ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับตอนที่ยังไม่ awaken จะใช้อยู่ทวนนะครับใช้อยู่2 combo ครับ Shift คลิกขวา แล้วก็ ลง F แล้วก็คลิกขวาค้าง ปึ้ง แล้วก็ กดลงคลิกซ้ายยิงออกไป แล้วก็ลงคลิกซ้ายคลิกขวาอ๋อ cooldown อยู่ครับผมเหลืออีก6วิ ถ้าไฟใหญ่ครับผม 10โอเคกดลง คลิกซ้ายคลิกขวาค้างไว้ ตุ้ม ตุ้ม ประมาณนี้ครับผม combo ก็มีอยู่แค่นี้ครับค่อนข้างน่าเบื่อแล้วก็เล่นยากอยู่เหมือนกันครับตอนแรกๆมันไม่ใช่ยากอย่างนั้นดิคือ มันฆ่ามอนตายลำบากอยู่ครับ โอเคต่อมาเรามาดู skill ของ Awaken นะครับผม skill ของ Awake ผมก็อัพตามนี้นะครับผมส่วนอยากจะรู้ว่า skill ไหนมันใช้ยังไงเนี่ยเราก็เอาเมาส์ไปชี้ แล้วเราก็จะรู้ว่ามันใช้ยังไง ผมจะอธิบายคร่าวๆก็คืออย่างท่านี้กด Q ส่วนท่านี้ กด Shift E ก็จะเป็นพวก buff ครับผม ส่วนท่านี้กด Shift Q แล้วก็ ไอ้ท่านี้คงไม่ต้องนะครับก็คือพวกสั่งให้ summon โจมตี แล้วก็อันนี้เป็นท่ายิงธรรมดา แล้วก็ท่านี้จะเป็นท่าน้ำครับกด Shift คลิกซ้าย ท่าน้ำเป็นยังไงกดให้ดูก็ได้ครับ Awake ก่อน โอเคกด Shift คลิกซ้ายเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือท่าน้ำ แต่ก็ถามว่าท่านี้คือท่าอะไรท่านี้แรงมากนะครับผมท่าดีดครับผมก็คือกด Shift คลิกขวาค้างไว้นะครับ Shift คลิกขวายิงมาหนึ่งจังหวะปุ๊บแล้วระเบิดอีกครั้งหนึ่งครับเห็นไหมครับ ค่อนข้างแรงครับผมมันจะสามารถระเบิดได้ด้วยครับผม โอเค แล้วก็เรามาดูท่ากันให้หมดกันครับ ก็คือท่านี้กด F จะสามารถเรียก summon ออกมาได้2ตัวแบบไฟกับแบบน้ำ ตอนนี้ผมเป็น summon ไฟอยู่ถ้าผมกด F อีกครั้งหนึ่งจะกลายเป็น summon น้ำ ถ้าผมกด F อีกครั้งหนึ่งล่ะ จะกลายเป็น summon ไฟครับผม นี่ก็คือการเปลี่ยนง่ายๆ กด F ครับผม เนี่ยกด F ปุ๊บ กด F ครั้งหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นน้ำกด F อีกครั้งหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นไฟครับผม โอเค ต่อมา อันนี้ก็จะเป็น skill นะครับ อันนี้จะเป็น skill ที่ระเบิดน้ำอ่ะ ที่ยิง shift คลิกขวาไปแล้วก็คลิกขวามันจะระเบิดครับผม ตัวอันนี้จะเป็นท่าปูไฟครับผมกด E ปึ๊บ อ้าว mana หมดครับ โอเค กด E ปึ๊บมันจะเป็นปูพื้นไฟข้างหน้าเห็นไหมครับผม แล้วก็ ต่อมาท่านี้ก็คือท่าบิงไปข้างหน้าครับกดขึ้น F แล้วก็ท่านี้ถ้าเกิดว่าความโกรธครบ 100% จะเป็นท่า ulti ของ class Awake นะครับผมแต่ถ้าความโกรธไม่ถึง 100% ความโกรธก็คือตรงนี้ครับถ้าเพชรไปถึง 100% มันก็จะแสดงในรูปแบบอีกท่าหนึ่งครับผม กดอย่างนี้ครับ กดลง F ตึม เนี่ยถ้าสมมุติว่าความโกรธไม่ถึง 100% เนี่ยมันจะเป็นท่าอย่างนี้ครับผม แต่ถ้าความโกรธถึง 100% ก็จะอลังกว่าเดิมครับผม ไม่มีอะไรมาก ต่อมาก็ อันนี้ครับคือท่า Shift F Shift F ก็คือ รอบๆครับผม อย่างนี้ Shift F ปึ้ง โอเค แล้วก็ท่านี้ก็ ลงซ้ายขวา ก็ตามภาพเลยครับผม เดี๋ยวผมต้อง ไหนๆก็ไหนๆกด Shift E ให้ดูก่อนแล้วกันครับผม Shift E ก็คือจะเพิ่มพวก buff ดูตรงนี้ดีๆนะครับผม จะมี buff เพิ่มขึ้นมาเยอะครับผม Shift E ปึ้ง mana เพิ่มด้วยนะครับ เลือด mana อะไรพวกนี้เพิ่มแล้วก็ buff ตามมาครับผม หลังจากกด buff นี่ยิงโคตรแรงเลยครับผม เนี่ย buff เพิ่มมาทั้งหมดเลยครับยกเว้น EXP มีอะไรบ้าง บวก critical 20% นี่ ควบคุมบ้าคลั่ง ความเร็วในการไล่เวท การหลบหลีก พลังป้องกัน พลังโจมตี อัตราการแม่นยำ บวกเกือบทุกอย่างเลยครับ ก็คือถ้ากด buff นี้แม่งโคตรโหดเลยครับ แล้ว Wizard เนี่ยยิงแรงมาก พอ awake แล้วก็จะแรงมากครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเวลาเล่นจริงๆเป็นยังไง ถ้าที่จะเอาไว้เก็บ mana เนี่ย กดขึ้น F นะครับผม ค่อนข้างจะได้ mana เพิ่มมา ขึ้น F เสร็จปุ๊บ กด Shift F ตามมาครับผม ถ้ามอนยังไม่ตายหมดกดลง F ด้วยครับ ปึ้ง โอเค แล้วเราก็ไปครับ warp เดี๋ยวผม warp ไปหามอนเรื่อยๆให้ครับ โอเค เราเจอมอนแล้ว เราจะเข้ายังไงก็ได้ครับ กด Shift F เข้าไปก็ได้ครับ แล้วก็ ปุ๊บ Shift F เสร็จปุ๊บลงมากดลง F ปึ้ง โอเค หรืออยากจะใช้ท่าน้ำบ้าง ท่าน้ำดีดเนี่ยแรงนะครับผม เวนคนเยอะ หามอนไม่ได้เลย กดชิปคลิกขวาแล้วก็ค้างเอาไว้เห็นไหมครับท่าระเบิดน้ำค่อนข้างแรงนะ อันนี้ก็คือชิปคลิกซ้ายจะเป็นท่าน้ำนี้ครับผม พุ่ง ชิป F มอนตายให้หมดก็กดลง F ซ้ำไปอีกทีหนึ่ง โอเค มอนน้อยอ่ะ เดี๋ยวผมขอหามอนแป๊บนึงครับ คนเยอะไปหน่อยที่นี่ ยิบ F ปังกดลง F ตึ้มโอเคชิ่งออกมากดคลิกขวาค้างไว้ระเบิดดีดน้ำ กดขึ้น F ครับ ชิปคลิกขวาค้าง ดีดน้ำระเบิดน้ำ แบบนี้ก็ได้ เล่นได้หลายแบบครับ skill หลัง awake แล้วค่อนข้างแรงครับผม แต่บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเขาเอา patch เข้ามาแล้ว Wizard ยังไม่มี awake นานๆเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะแทบจะเป็นง่อยครับเพราะว่าตอนที่มันยังไม่ awake นี่มันไม่มีความแรงเลยครับผม นี่ค่าคาม่าผมเท่าไหร่130,000เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย ไม่มีมอนให้ยิงครับก็ยิงคนซะเลย โอเคเหลือ70,000ขึ้น F ครับ ชิป F โอเค ถ้ามันไม่ตายหมดก็เนี่ยอันติ กดลง F เห็นไหมครับจะแรงมาก เพราะว่าเมื่อกี้ความโกรธถึง 100% มันก็จะเป็นแบบท่าไม้ตายครับก็คือท่าอันติเมต ของคลาส ชิป F ปึ้งถอยออกมาก็ได้ครับคลิกขวาค้างดีด แค่ใช้ท่าดีดเนี่ย มอนก็ตายเกือบหมดแล้วครับกดชิปคลิกขวา แล้วก็ระเบิดน้ำ กดขึ้น F ครับ แล้วก็ชิปคลิกซ้าย ก็คือ Wizard ค่อนข้างจะเล่นได้หลายแบบครับ มานาจะหมดกดชิป E ครับผมเบิบ ขึ้น F เหมือนเดิมครับ ชิป F โอเค ชิปคลิกขวาค้างไว้ระเบิดน้ำโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม บอกเลยว่าสำหรับ Wizard ที่ผมเล่นนี่ผมว่า skill Wizard แรงมากนะแต่วงเล็บว่าต้องหลัง Awake นะครับผม ถ้าก่อน Awake เนี่ย ผมว่ามันกากมากเลยอ่ะมันยิงมันเก็บมอนช้าแล้วก็ลำบากครับแต่ว่าถ้า Awake เมื่อไหร่เนี่ยคือ skill แรงจริงๆครับผม โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดอะเงาะ ชาแนลครับชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับอย่าลืมกดถูกใจให้ด้วย อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมโอเคแค่นี้ครับฝากไว้ครับบ๊ายบาย